สวัสดีครับ เมนูนำเสนอวันนี้ยำคอหมูย่างนุ่มๆฉ่ำๆแซ่บๆจะทานเล่นทานเป็นกับแกล้มหรือว่าทานเป็นกับข้าวก็ได้นะครับ ก่อนไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเชฟชาติด้วยนะครับ วันนี้จะใช้เป็นกระทะในการย่างท่านผู้ชมสะดวกก่อเตาถ่านก็ยิ่งหอมอร่อยมากขึ้น นำกระทะย่างตั้งเตาเติมน้ำมันนิดหน่อยแล้วนำหมูลงย่าง สูตรหมักคอหมูย่างได้ทำให้ชมไปแล้ว สามารถกลับไปรับชมคลิปเก่าได้อย่างไรแล้วเชฟชาติจะขึ้นสูตรไว้ให้ท้ายคลิปอีกทีนะครับ ย่างหมูให้สุกตามความชอบเชฟชาติจะย่างให้สุกประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนชิ้นเล็กนี้เชฟชาติจะย่างจิ้มแจ่วนะครับ คอหมูย่างนุ่มๆฉ่ำๆหอมๆนัวๆเครื่องยำเพิ่มเติมได้ตามชอบเชฟชาติจะใส่เป็นผักชีฝรั่งหรือว่าผักชีใบเลื่อยนี่นะครับแล้วก็ตามด้วยหอมใหญ่ หอมแดงหรือจะเป็นหอมแขกก็ได้แล้วก็พริกขี้หนูจินดาแดง ความเผ็ดตามชอบ แล้วนำหมูมาหั่นสไลด์ อย่าให้หนาจนเกินไป นี่นะครับหมูเราย่างมาแบบฉ่ำๆท่านผู้ชมก็สามารถเลือกได้ตามชอบเลยนะครับสุกมากสุกน้อยก็ตามต้องการเลย แล้วนำน้ำยำลงกระมัง สองถึงสาม ทัพพีหรือว่าตามชอบ น้ำยำนี้ได้ทำให้ชมไปแล้วนะครับก็สามารถกลับไปชมคลิปเก่าได้เดี๋ยวจะวางสูตรไว้ให้ท้ายคลิปอีกที เชฟชาติอยากให้ยำคอหมูย่างมีความนัวปลาร้ามากขึ้นก็ขอเติมน้ำปลาร้าลงไปอีกนิดนึงครับ ตามด้วยบีบน้ำมะนาวสักซีกสองซีก รสชาติเพิ่มเติมได้ตามชอบแล้วก็คลุกเคล้ารสชาติให้เข้ากัน แล้วเติมพริกลงไปพริกนี้ตามชอบเลยนะครับเชฟชาติชอบเผ็ดก็จะใส่เยอะนิดนึงแล้วก็ลงเป็นหอมใหญ่ หอมแดงหรือว่าหอมแขก แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็ลงเป็นคอหมูย่างลงไป คลุกเคล้าซ้ำอีกรอบนะครับ ได้แล้วสุดท้ายลงเป็นผักชีใบเลื่อยหรือว่าผักชีฝรั่งนี้นะครับหั่นพอหยาบๆแล้วก็คลุกเคล้าซ้ำให้เข้ากัน เท่านี้ก็ได้แล้วนะครับ กลิ่นน้ำหอมยั่วๆแบบนี้ต้องมีน้ำลำไย ได้แล้วจัดเสิร์ฟลงจาน ผักนี้ตามชอบเลยนะครับแต่ที่ขาดไม่ได้ก็คือใบโหระพาเข้ากันมากๆสีสันหน้าตา น่ารับประทานมากๆเลยครับ เรามาชิมน้ำยำกันก่อนนะครับ อืมแซ่บเลยน้ำลายแตกเลยท่านผู้ชม น้ำยำอร่อยมาก ปรับปรุงรสชาติได้ตามชอบเลยนะครับ หมูย่าง เป็นคอหมูนะฮะย่างแบบฉ่ำๆอย่าย่างให้สุกจนเกินไปนะครับอันนี้เชฟชาติย่างประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ นุ่ม นัวอร่อยมาก เชฟชาติการันตี